สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ วันนี้จะมารีวิว อ่า พัดลมไอน้ำนะคะ ไปซื้อมาจากแมคโคร ไม่ได้ลดราคานะคะ แต่ว่าราคามันจะถูก ไปซื้อที่แมคโครดีกว่าที่บิ๊กซีกับโลตัสมันจะแพง นะคะ ของอะไรของฮาตารินะคะ ยี่ห้ออื่นซื้อมาเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็พังแล้วยังไม่ถึงปีเลย แต่ของไม่มียี่ห้อ แต่อันนี้จะมียี่ห้อหน่อยนึงของฮาตาริ ลองดู เพราะว่าส่วนมากเราซื้อมาจะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยน แต่ดูว่าถ้าเกิดว่าฮาตาริมันพังมันจะมียี่ห้อ ไอ้มันจะมีไอ้นี่เปลี่ยนไหม น่าจะมี
พัดลมพัดลมตัวพัดลม
เนี่ยค่ะเป็น เป็นพัดลมไอน้ำนะคะ อ่า ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
เก้าร้อย เก้าสิบ
บาทนะคะ อันนี้ค่าบวกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่บวกก็ สองพันแปดร้อย กว่าบาท เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ เนี่ยค่ะ อ้าว อ้าว ทำไมอันนี้ยังไม่เปิด อ๋อ มันไม่ได้อย่าไปงัดมันนะ มันต้องเปิด เดี๋ยวมันเปิดของมันเอง เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นระบบ นี่ อันนี้คือเปิด เปิด อันนี้คือบวก อ่า เพิ่ม เพิ่มไอ้นี่นะคะ เพิ่มความแรง ส่วนอันนี้มันเป็นสวิง อันนี้คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คืออะไร
ไหน
อันนี้น่าจะเป็นเบอร์ อันนี้เป็นคูเวลาตั้งเวลา
เวลา นี่ตั้งเวลา นี่ความเย็น
อันนี้ความเย็น
พอเปิดเลย
อันนี้คือลบ
ปิด
ลบคือ อันนี้ไม่แน่ใจ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันสุดท้าย แต่จริงๆมันมีไอ้นี่อยู่นะคะมันมีรีโมทนะคะ
นี่ไง
มีไอ้นี่ด้วย มีอ่า เจลนะคะ มีรีโมท เนี่ยค่ะ รีโมทของนาง เนี่ยมีถ่าน ถ่านแถมมาให้ด้วย แล้วก็มีเจลนะคะ เจลเอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ ไปใส่ช่องฟิตไว้ เนี่ย เสร็จแล้ว แล้วเราค่อยเอามาใส่ให้นาง มันจะเย็นมาก ใช้ของเมื่อปีที่แล้วใช้ของเอ อะไรซูเปอร์แมน ของไม่มียี่ห้อ
ยี่ห้อซูเปอร์แมน
ยี่ห้อซูเปอร์แมน อันนั้นราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย กว่าบาท แต่ว่า เมื่อปีที่แล้วอ่ะ ของ ของฮาตาริไม่มีนะคะ รุ่นนี้ไม่มี มีแต่ว่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดพัน แต่ปีนี้รู้สึกว่าจะทำผลิตออกมาเยอะ ก็เลยราคาก็เลยถูกลง แล้วก็อันนี้คือข้างหลังนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมี เอ่อ แผงนะคะ ปิด อันนี้เป็นเหมือนไส้ ไส้กรองนะคะ อ่า
อันนี้ส่วน
กรองไม่ให้ฝุ่นเข้าไปนะคะ แล้วก็เวลานั้นน่ะ เราจะล้าง เราก็แกะ แค่แกะตรงนี้ออกมา แล้วมันจะมีแผงนะคะ แผงข้างใน แผงข้างใน น้ำจะหยดลงไปข้างล่าง แล้วส่วนอันนี้ก็คือ เอ่อ เราจะเติมน้ำตรงนี้นะคะ ช่องเติมน้ำ เนี่ยค่ะ เธอมาเติมน้ำลงไปก่อน เธอเปิดแล้วหรอ
เปิดแล้ว
แต่เธอไม่เติมน้ำ
ผมเคยเปิดแล้ว
ก็เติมน้ำลงไปนะคะ
เปิดดูก่อนว่ามันได้ป่ะ
เนี่ย เปิดได้ เนี่ยค่ะ ก็เติมน้ำลงไป แต่ดูลักษณะแล้ว อันนี้น่าจะเล็กกว่าอันเก่า
เล็กกว่าเล็กกว่าใส่น้ำได้น้อยกว่า
อ่า เติมน้ำใส่น้ำได้น้อยกว่า ก็ ก็คือต้อง ต้องหมั่นเติมน้ำอ่ะ เพราะว่าอันนี้มัน มันเล็ก แต่อันก่อนอ่ะ ที่ใส่น้ำก็จะประมาณอยู่ที่เนี่ยค่ะ คือทั้งวันอยู่ได้ประมาณแปดชั่วโมง แต่อันนี้ไม่น่าจะถึงแปดชั่วโมง น่าจะต้อง เติมน้ำบ่อย มันเครื่องเล็กกว่า กว่าอันเก่า แต่ว่ามันเป็นของยี่ห้อ เป็นของยี่ห้อ เราก็ต้อง ไอ้นี่ ระวัง เธอจะแกะ เธอจับสองข้างด้วยอันนี้ด้วย
เมื่อฉันจะดูก่อนมันแกะยังไงดิ แกะหาเนี่ยนี่อ๋อมันแกะ
ระวังนะ แกะสองข้างมันเป็น มันมัน
อ๋อมันให้กันดันฝั่งนี้
เนี่ยค่ะ
ดันแล้วเปิด
เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเอาเจล เจลไปใส่ไอ้นี่
เชลให้แช่เย็นก่อน
ใส่น้ำ เอาไปแช่เย็นก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยไอ้นี่อีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ ก็จะมีรีโมทนะคะ รีโมทหรือว่านี่ ก็ตั้งเวลา แล้วมันจะมีคู่มือ ตอนนั้นนะมีคู่มือว่าประมาณ ว่าได้กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ กิน กินไฟเท่าไหร่อะไรเงี้ย คู่มือการใช้งาน อ่า พัดลม พัดลมไอเย็นพร้อมรีโมทนะคะ อันนี้
ทำไมมันดันเหมือนมันไม่เข้า
จะมี ก็จะบอก เนี่ยค่ะ มันก็จะเหมือนรีโมทแอร์นะคะ ก็ปีที่แล้วนี่ก็ ยังไม่ถึงปีเลย พังไปแล้ว
เราออกมาได้ไหมเนี่ยโอเคออกได้
แต่อันนี้แผง
อุ้ยเธออันนี้ทำความสะอาดง่าย
แผง เขาทำมอเตอร์ดีมาก เขาซ่อนมอเตอร์ไว้
ไม่ได้ซ่อนอันนี้คือ
เนี่ย
ปกติมันจะมีไออันเก่ามันจะมี
เนี่ยค่ะ มันจะมีมอเตอร์อัน อันนี้คือ อันนี้คือมันทำอย่างดี อัน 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 อันเนี้ย เนี่ย ไอ้นี่คือพัดลมนะคะ ไอ้ข้างบนนี่คือพัดลม แต่ตามหลักที่ซื้อมาเมื่อก่อนน่ะ มันจะอยู่ช่วงกลาง ช่วงนี้ มันจะเป็นอันใหญ่มาก เป็น เป็นเหมือนล้อรถเลยอยู่ช่วงนี้ แต่ว่าของฮาตารินะคะ มันจะทำอย่างดี เขาคงกลัวโดนน้ำอะค่ะ เนี่ย เขาเลยเอา ไอ้เนี่ยขึ้นไปข้างบน แต่มันมอเตอร์มันก็ถือว่าเล็กแล้วก็อันนี้อยู่ เนี่ยค่ะ แผง แผงไฟเขาจะเอาไว้ข้างบน ก็อุปกรณ์มันน่าจะเปลี่ยนง่ายกว่ายี่ห้อไอซูเปอร์แมนอะ ของฮาตาริเขาทำดีนะคะนี่ เนี่ยดูแผงดูอะไรของเขาอะ คือถ้ามันพังก็คงมี มี มีอะไรเปลี่ยน เพราะว่ามัน มันเครื่องมันเล็กแต่มันน่าจะแรงอะ เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้ก็คือ อันนี้คือแผงไอ้นี่นะคะ น้ำ เวลานั้นน้ำจะร่วง แล้วก็ถ้าสมมติว่า น้ำมันไม่หยดนะคะ มันจะมีรูอยู่ช่วงนี้ เขาแนะนำมาให้ใช้ เข็มก็ได้หรือว่าอะไรแหย่เข้าไปค่ะ เพราะว่ามันน้ำประปาเรามันจะไม่ค่อยสะอาด มันจะมีพวก
รูมันจะตัน
ไอเนี่ยรูมันจะตัน แล้วก็แฟนก็จะแหย่พวกเนี้ยค่ะ ใช้ต้องดูดีๆนะคะ นะประมาณเนี่ยใช้ถ้าเป็นของใหม่ก็ประมาณเดือนหนึ่งปะ
อืม
ก็ไม่ค่อยตันนะคะ ประมาณจะมีปัญหาประมาณสักสามเดือนขึ้น เราต้องค่อยๆหมั่นดูแล เนี่ยค่ะ เนี่ยแผง อันนี้แผงแผงของน้ำผ่านน้ำจะไหลลงมา แล้วก็จะผ่านลงมา ข้างล่าง ส่วนอันข้างล่างเราก็จะใส่น้ำไม่รู้ว่าปริมาณของน้ำกี่ลิตร อันเนี้ยไม่บอกด้วย คนขายก็ไม่รู้เรื่อง ถามอะไรก็ไม่บอก แต่ว่าเราไปดูหลายรอบแล้ว เนี่ยค่ะ
นี่
เนี่ย ก็คือใส่ใส่ มันจะมีช่องใส่นี่ไงไม่ไม่ไม่เขาให้ใส่ตรงนี้นี่หรือเปล่าไม่แน่
นี่ไง ไม่ใช้ใส่นี้แหละถูกแล้ว
เนี่ยค่ะ ก็วางไว้ แต่ว่าต้องเอาไปแช่เย็นก่อน แช่แข็งก่อน แล้วก็จุ่มลงไปปกตินั่นแหละ เนี่ยค่ะ ก็ใส่ให้นาง นี่คือไอ้เจ้าตัวเนี้ยค่ะ ร้อน เนี่ยคือสงสาร เขาบอกว่าช่วงหน้าร้อนอันตรายมาก อุณหภูมิน้องอ่ะมันจะพุ่งขึ้นสูงมาก แล้วก็ทำให้ช็อก ช็อกแล้วหมดสติ แล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้ แล้วช่วง ช่วงหน้าร้อนเนี่ย เดือนสี่เดือนห้านี่จะเป็นปัญหามาก เพราะว่าเราต้องเปิดแอร์ตลอด แล้วทีเนี้ยความร้อนของแอร์มันจะโดนไอ แล้วเขาจะแบบร้อน แล้วเขาไม่ชอบน้ำ เห็นน้ำนี่ขยะแขยงมาก แต่ถ้ามีพัดลมไอน้ำอย่างเงี้ยเขาจะฉลาด ก็คือเขาจะมานั่ง นั่งข้างหน้านี่เลย ตอนนี้ก็ใกล้แล้วเนี่ย
ใกล้ตายแล้ว
ขนาด ใกล้ตายแล้ว <laughs> เดี๋ยวให้พ่อเขาเติมน้ำให้ก่อน เติมน้ำแล้วก็เดี๋ยวเอาเจลข้างในไอ้นี่มาใส่ให้ก่อน แล้วก็หย่อนลงไปเปิดให้ลูกค่ะ ก็คลิปนี้ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย